สวัสดีค่ะเด็กๆ เรามาเจอกันอีกแล้วกับคุณครูบีในกิจกรรมเกมการศึกษา วันนี้เราก็ยังอยู่ในคลิปการทบทวนนั่นเองค่ะ เด็กๆพร้อมหรือยังคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วเราไปทำกิจกรรมพร้อมกันเลยค่ะ เลือกเติมคำลงในช่องว่างให้ประโยคสมบูรณ์ เขาให้เราเลือกเติมคำค่ะเด็กๆ เขามีคำมาให้เด็กๆ อ่าเด็กๆดูที่คำแรก ตออือนอตื่นไม่เอก ตื่น จออุมอจุมไม่เอก จุม สอเอือเสือไม่โท เสื้อ กออุงอกุงไม่โท กุ้ง อ่ามีคำว่าตื่น จุ่ม เสื้อ และ กุ้งนั่นเองค่ะ เด็กๆมาดูรูปที่หนึ่ง อ่าคุณครูจะอ่านให้เด็กๆแล้วให้เด็กๆเลือกคำนะคะ ฉันเอานิ้ว ว่างไว้ กาว เด็กๆเอานิ้วทำอะไรคะกาว ตื่นไหมคะอ่าไม่ใช่ค่ะ จุ่มไหมคะ เยี่ยมมากค่ะ ฉันเอานิ้ว จุ่มกาวเด็กๆเขียน ลงไปเลยค่ะ อ่า ฉันเอานิ้วจุ่มกาว ต่อไปรูปที่สอง เด็กผู้หญิงคนนี้ทำอะไรคะเด็กๆฉันเว้นไว้ค่ะ นอนตอนเช้า ทำอะไรคะนอนตอนเช้าฉันทำอะไรนอนตอนเช้า เสื้อไหมคะไม่ใช่ค่ะกุ้งไหมคะไม่ใช่ ตื่นอ่าเด็กๆเขียนลงไปเลย ฉันตื่นนอนตอนเช้า ต่อไปรูปที่สาม เขากำลังทำอะไรคะเด็กๆอ่าเด็กๆฟังนะคะแม่กินข้าวต้มกินข้าวต้มอะไรคะ ข้าวต้มเสื้อไหมคะอ่าไม่ใช่ค่ะคือ กุ้งนั่นเอง แม่กินข้าวต้มกุ้ง และต่อไป คือรูปสุดท้ายรูปที่สี่ ครูใส่ เว้นไว้ค่ะลายจุดเหลือคำสุดท้ายคืออะไรคะเสื้อนั่นเองค่ะ ครูใส่เสื้อ ลายจุด เด็กๆพยายามทบทวนไปพร้อมๆกับคุณครูนะคะเด็กๆสำหรับวันนี้คุณครูขอจบการเรียนการสอนไว้เพียงแค่นี้แล้วเรามาเจอกันในคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ